ตกลงโต้ตบเลยกู โต้ตบบอยมึงนะโต้ตบบอยโดยเฉพาะมาเมืองคอนนี่กูไม่อ่านโมพุทธปั่นเพื่อ <laughs> เหยียดผมกูมาโมโต้ตบทีอีกแล้วมึงเออไม่เดี๋ยวกูแลกปลาดเพื่อ เหยียดผมตบเปรี้ยเหยียดไม่มัมหน้าแต่ว่าดวงดีมึงว่าลงบนพรม ลงบนร้อยก็ลงบนพรม ลงบนพรมเพื่อเบอร์เอ็นหน้าเอกเม็ดไม้ลงบนพรมกี่ดี หน้าโรงพักกันเลยมึงว่าเปรี้ยเติบ ชาติเวนเออ อะไรถึงพนาเรื่องรถซิ่งนี่พนาย่อยพนาที่เราจะต้องช่วยกันแก้ไขอ่าเมื่อเกิดรถซิ่งก็ต้องมียาเสพติดตามมาอะไรแกอยู่ลานกาแควได้ปะนั้นอะไรคิดว่าเต็มไปหมด ที่อันใดมึงว่า จักที่ที่ว่ารุงได้ เป็นยังไงพี่ทองเราที่ที่ว่ารุงได้อันแหละโบ้วัยรุ่นก็ตรอนทายกันมามากันสองคันอันแหละยิ่งกันหนึ่งอ่ายิ่งมากันใจมากันหนึ่งกันละสามคน <laughs> ก็เก้รถเกียงกันมาแกเก้รถเกียงเออเก้รถเกียงกับปื้ออะไรก็ไม่ใจเลยร้อยนี่ว่ารถปิกอัพตายอยู่ข้างหน้ากันปิกอัพเออ ก็ห่วงแต่โกดกันมาเปื้อโลโก้ไปจูบกันมาเปื้อมึงว่าไม่ใจเลยว่ารถตายอยู่เปรี้ยมึงว่าพอเปรี้ยตัวยิ่งกันลอยเลยตุ๊บ ตัวยิ่งลอยตัวยิ่งลอยตัวยิ่งลอยมึงว่ากูเฮงไปเล่ไปพลัดอยู่ในปากกาอะไรไว้จอดเปลมปลาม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 นาว่าใจมอกาดนะ ใจมอแบตเตอรี่กาดถึงไว้จอดกันไหมเหตุผมกูก็ไปเอิงเล่ดีนี่ไม่ใช่ใจแบตเตอรี่จอดใจรอยใจโอโรกับใจฮาร์ดจอดกัน เหตุผมถึงกันนั้นเออ เหตุผมมวยไต เหตุผมกูไม่รู้ที่จัดการพลูนี่พนาตอนนี้คือมากความหวัดกูบอกว่าไอ้เบาเบาเจ้าเจ้าไอ้โบเด็กๆเออโซดไว้กินอ่ายาบ้านั้นอย่ากินเลยหันมากินถมว่า ก็เม็ดกูหลังตีมึงว่าปันนี้ไอ้แก้วปันเปลือมึงว่าเด็กอายุที่ร่องที่แรมนี่มึงว่า อีรุงแล้วเนี่ยยังเตียวเก้รถอยู่เลยกูหลังตีกูโบ โบเออโบกูมาเตว่าปลือกูโกไปโกว่าเปลืออันหลังตีมึงว่าเตริมน้ำแต่ชวนล่วงกันมาหนังกอดกันอันเลยกูปะตึงกว่าบ้าไม่มีทางการโรงแรมเอออันเลยเมาแกกูเด็กว่าร่องรอยพาไปเปิดโรงแรมอันเลยเอาเอากันเลยได้ไปนอนแล้วว่า ตกลงโต้ตบเลยกู โต้ตบบอยมึงนะโต้ตบบอยโดยเฉพาะมาเมืองคอนนี่กูไม่อ่านโมพุทธปั่นเพื่อ <laughs> เหตุผมกูมาโมโต้ตบทีอีกแล้วมึงเออไม่เดี๋ยวกูแลกปลาดเพื่อ เหตุผมตบเปรี้ยเหตุไม่มัมหน้าแต่ว่าดวงดีมึงว่าลงบนพรม ลงบนร้อยก็ลงบนพรม ลงบนพรมเพื่อเบอร์เอ็นหน้าเอกเม็ดไม้ลงบนพรมกี่ดี หน้าโรงพักกันเลยมึงว่าเปลี่ยนเธอ ชาติเวนเออ อะไรถึงพนาเรื่องรถซิ่งนี่พนาย่อยพนาที่เราจะต้องช่วยกันแก้ไขอ่าเมื่อเกิดรถซิ่งก็ต้องมียาเสพติดตามมาอะไรแกอยู่ลานกาแควได้ปะนั้นอะไรคิดว่าเต็มไปหมด ที่อันใดมึงว่า จักตีซี่ว่ารุงได้ เป็นยังไงพี่ตองเราตีซี่ว่ารุงได้อันแหละโบ้วัยรุ่นก็ซ้อนท้ายกันมามากันสองคันอันแหละยิ่งกันหนึ่งอ่ายิ่งมากันใจมากันหนึ่งกันละสามคน <laughs> ก็เก้รถเกียงกันมาแกเก้รถเกียงเออเก้รถเกียงกับปื้ออะไรก็ไม่ใจเลยร้อยนี่ว่ารถปิกอัพตายอยู่ข้างหน้ากันปิกอัพเออ ก็ห่วงแต่โกดกันมาปื้อโลโก้ไปจูบกันมาปื้อมึงว่าไม่ใจเลยว่ารถตายอยู่เปรี้ยมึงว่าพอเปรี้ยไอ้ตัวยิ่งกันลอยเลยตุ๊บ ตัวยิ่งลอยตัวยิ่งลอยตัวยิ่งลอยมึงว่ากูเฮิงไปเล่ไปพลัดอยู่ในปากกาอะไรไว้จอดเปลมปลาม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 นาว่าใจมอกาดนะ ใจมอแบตเตอรี่กาดถึงไว้จอดกันไหมเหตุผมกูก็ไปเฮิงเล่ดีนี่ไม่ใช่ใจแบตเตอรี่จอดใจรอยใจโอโรกับใจอาร์จอดกัน เหตุผมถึงขนาดนั้นเหตุผมมวยไต เหตุผมกูไม่รู้ที่จัดการพลูนี่พนาตอนนี้คือหมายความว่ากูบอกว่าไอ้เบาเบาเจ้าเจ้าไอ้โบเด็กๆเออโซ่จะไหวกินอ่ายาบ้านั้นอย่ากินเลยหันมากินถมว่า กินไรก็กินถม อันแล้วโปรถมตอนนี้มึงก็จัดได้เป็นอาหารประเภทชีวภาพ อันนี้ตานโจโจปิญญานูเออตานโจโวปิญญาทุรานนูกำลังโตโจอยู่จังเลยว่าไอ้ถมเปิดเตรีอันเออ ไอ้ถมเปิดเตรีอันแล้วเบอร์โรงงานไอ้ไอ้ไอ้อะไรก็ไอ้จ้าคนไอ้กูออฟมันอันเออตอนนี้เบิดยังแต่น้ำปลามึกกวดหนึ่งแล้วอันแล้วกูกับรำยนต์โรโวนี่ว่าปันปลื้อปลื้ออย่าตั้งเลยอันในทูนการกาโกออฟมันไอ้มาตั้งโรงงานสกัดถมว่า โรงงานไรก็สกัดถม อันเออ <laughs> เราสกัดถมเลยตั้งโรงงานสกัดถมแบบเบอร์ดี้ปะนั้นเลย แบบเบอร์ดี้แล้วต้องไปใกล้ต่างประเทศใกล้ต่างประเทศเออไปใกล้กรุงแบกแดดไปนู้นอันแล้วตอนนี้ก็กำลังอีเกิดสงครามมันยิงกันกลางทะเลทรายอันระโตกับถมต้อยและตัวเย็นเจี๊ยบอันเออ <laughs> อย่าผมเอาไอ้ยังเอาไอ้รังโยเลยนี่โยว่าเพื่อโอ้อีนี่ทอมไทยเยี่ยมจริงๆโอ้ มันตุกกันนั่นเด้อมาสั้นมาสั้นนะที่มึงเชื่อนะ เรากำลังพูดเรื่องอะไรพูดเรื่องถมกับ ถมนี่คือหมายความว่าอ่าตอนนี้พี่น้องประชาชนที่ตัดยางรถนี่ก็ตัดยางรถกับถม อะไรถ้าไม่มีถมวันนี้ตัดยางไม่รอดเลย อะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่ากินเม็ดกันตั้งเพศแล้วแก่น้อยก็กินเป็นอันแหละคิวรถยางก็กินอันร้านน้ำชาหัวเจ้าร้านน้อยถ้าไม่มีกาแฟ ถ้าไม่มีถมคือหมายความว่ากาแฟขายไม่ออก เจ้าของร้านต้องหาถมไว้กัน <laughs> กูไม่เลยแกอยู่มึงว่าเมื่อก่อนรูดอันแหละแกอยู่ไม้แล้วมวนจุกแล้ว อันเออมวนจุกแล้ว เลยได้อะไรมาควังนบทเพลงนี้อะไรก็หมอไม้กับโบที่กินถม ยังกันยังกันก็แต่งง่ายมั้งละแต่งเอง แต่งเปรตๆ พี่เต่านี่ก็หลายเรื่องจริงๆ กำลังใจหมดไปตั้งนานโบเราชาวบ้านอาจต้องไปพม เศรษฐกิจมันทำผิดจนงอมอยู่ได้เพราะทม เป็นกำลังใจได้น้ำสักคันได้ถมสักใบแล้วเกี่ยวหัวลงไป ไม่เมื่อเสือ นักก็เอา เบาก็สู้และกุดอ่อนหยิกหมู อาดีไม่เหลือหยิกมีซี่ควายและกุดเลยควันเรืออาแรงเลือเชื่อเหมือนปิดเตอร์บูอาไปครับเขา เตในนา อาตั้งสองปลาร้อยว่ากิโลกูหาบเดินบายไม่ใช่ตีหมูไปกลับหกลูกวันหนึ่งสิบเที่ยววนมวดเวนจ้า ไปตุกซ้อนอเรื่องถมเราก็ อย่าจับได้ไหมเมาถมทำงานไม่ระรานใครวอนทานผู้ใหญ่ตุกซ้อปอ อาจับยาบ้ากัญชาพายโป อาไม่ร้องโท อาตามสบายแต่ถ้าจับถมกูเลิกผมเลิกไว้อาเตรียมตัวใหญ่ ได้เลยโอ้โน ถ้าไม่จับถมจ้าแกนลุงโพไก่จนไก่โต เอามาให้บอนมวดบอนจ้า เวลาตั้งด่านและโบกินถมพันอาปล่อยเถิดนอโบนี้มันแคบไปเลื่อยไม้กุดโบ ง่ายทันรอแล้วจับโบกายาบาพระคุณถมนี้อามีมากมายอาจะบรรยาย ไงฐานกวัง อาเรื่องบ เตียงใจว่าตกปรก เรื่องบนเตียงใจว่าตกปรกเมียต้องพลักอก ว่าพ่อได้และทวนตรงเก้าเก้าและยานกเข้าไต ยังต้องจิต ใจ ให้ลงกูอร่อยเป็ดประโยชน์ไปตูดไม่พ้นรอยเป็ดประโยชน์และไปตูดไม่พ้นและโบเราทุกคนต้องพึ่งทอมเงยโอ้ เป็นเป็นนะทองโอ้เป็นเป็น เออ ทอง ฉันขอฝากทองฉันขอฝากแสงมณีกับแสงทองด้วยช่วยดูแลอันนี้ม่อมแม่ไม่ต้องเป็นห่วงอันนี้ ไปกับดาวกระหม่อมนี่ไม่อดอยู่แล้ว อันนี้เพราะเราคนมีความคิดมีความคิดเพื่อเอ้ากูไม่อดอะไรแก อันนี้ก็นัดมึงว่าวันวันไม่มีสักบาทนึงกูว่านั่นเออไม่มีไม่มีสักบาทไม่มีสักบาทแต่ว่ามึงอย่าลืมกลางวันมึงจะไปหาแกได้ไม่พบเลย ถ้าต้องการหน้ากูไปหาหน่อย <laughs> วันวันไม่ไปไหนเลยจะดูแต่โลสตัสอย่างเดียวเลย อยู่ไหนก็โลสตัส ไปทำไรมึงอะไปกินไก่ไอซียูเลย ไก่ไรก็ไก่ไอซียู ไอ้ไรไก่ที่ยูกูไม่เคยได้ยิน ได้ยินแต่ไก่ เค เอฟ ซี จะไม่จำรู้กู จำว่าไอซียูพระพร <laughs> คนเรามึงเชื่อได้แก อันแล้วถ้าตาแต่จน ถ้าแต่จนมาปลื้มมาอย่าโบอย่าโบเออถ้าโบอดตาย <laughs> กูวันวันมึงว่าขนาดตั้งใจมีสักบาทแต่ไม่เคยอดเลยกาแควเคยเลี้ยงอ่ะกูจองเลี้ยงเออไม่ต้องให้ใครเลี้ยงนี่ กาแควพอต้องให้ใครเลี้ยง ทำปลูกินแต่งตัวให้มาต้าน แต่งตัวให้มาต้านเลยยกขึ้นปั๊บแล้วไม่ต้องทำอะไรแต่งตัวอย่างเดียวแต่งตัวให้ดีเออ <laughs> อะไรใส่สูทได้ได้เรียบร้อย ไปเลยกาแควก็เลี้ยงฟรีๆเลยจะมีเด็กปากแดงแรงกลางจงกาแควให้กินแค่น้อยอะโชว์รูมอีซูซู แค่น้อยก็โชว์รูมอีซูซู <laughs> เออไปถึงมันจะถามว่าลุงครับไปไหนกะมึงว่าเพราะจะมาซื้อรถ มาซื้อรถ มันถามว่าเอ่อทานกาแฟก่อนนะคะเราก็ต้องทานกาแฟจากตมมาอ้วนเรียบร้อย มัน มันว่าเชิญเลือกรถเลยค่ะเชิญเลือกรถเออเราไปตุ้มตำตาว่าเดินเวียนเลยกันตำตาเดินเวียนกันนู้อะไรเลยถึงก็เดินเวียนกันนี่ อะไรก้มเลยตายตรงนิดนั่นก้มเลยตายตรงช่วงหลังกันนั้นทำมาเป็นผู้เชี่ยวชาญว้า ทำผู้เชี่ยวชาญอะไรก็พูดเอ่อเอ่อ เอ่อหลานสาวเดี๋ยวช่วยมาเปิดหน้ารถให้ลุงแลหน่อยอันนั้นเละเลยเรียบร้อยแล้วหยบตัวนัดตีหนึ่งตรง มัน <laughs> หยับตัวนัดมันต้องทำอ่ะเป็นยังไงกัน ถึงมึงว่าเพื่ออู้ สีที่มีนี้ไม่ถูกใจสักคันเดียวเลยโอ้ บ้า มีหมดทุกสีแล้วนี่ก็ยังสีหนึ่งที่ลุงต้องการไม่มี ที่ไรอะจำเลือดจำหนอง หมายรถปรีดที่จำเลือดจำหนองบอกสิไม่มีคนเลยก็ <laughs> บอกที่ไม่มีคนอะไรก็ตัวกูว่าทำเพื่อก็โคตัวอะไรที่อันโคตัวมาเดี๋ยวใจอะไรเดี๋ยวใจก็มาเลยวันหลังอะไรเดี๋ยวใจไปกดตังก่อนว่า ไปกดตังเออ <laughs> วันนั้นได้แม่มึงว่าเจ็ดร้อยกูปั่นเพราะกูกินแก้วไม่เอ็มเลยกินไก่จูจูแก้วแล้วไม่เอ็มกูว่าเหยียดผมทีนี้ต้องไปกินต่อกินน้อยนครแตงกวาป่ะ ไปนครแตงกวาเลยเออไปถึงมาถามว่าลุงคะจะไปไหนคะกูมาซื้อรถเครื่อง <laughs> บอกว่ามาซื้อรถเครื่องจุงมาแก้วแล้วเตียน พอจุงมาแก้วหนึ่งเจ็ดมันถามกูว่าจะไปไหนกูว่าเออ มันว่าจะซื้อแบบไหนคะกูว่าซื้อชนิดที่ไม่ต้องผ่อนนั่น ชนิดไรก็ชนิดไม่ต้องผ่อน <laughs> เอ้มึงว่าพนักงานสามสี่คนแก้วเดี๋ยวผมมึงว่าสมุดคนเล่มคนเล่มก็จดกันมั่วอะไรมาตึงอยู่ในกูเซ็นอยู่ในกูเซ็นพอกูเซ็นปั๊บจ่ายสดเลยค่ะสี่หมื่นแปดว้า ไอ้มึงเจนเลยจ่ายสดเลยค่ะสี่หมื่นแปดกูไอ้หลานสาวเข้าใจผิดกันใหญ่แล้ว เข้าใจผิดเพราะชนิดที่ซื้อที่ลุงว่า ที่ลุงว่าซื้อชนิดไม่ต้องผ่อนก็คือชนิดที่เขาให้กันเปล่าๆนั้น หมามันหยัด ตกลงไอ้บ้านหน้าว่าพนักงานคุมร้าน หยัดแม่มึงว่าตีกูรุนอย่างนี้เดียวรถเบี้ยจนตาย ไม่เพิ่งเดี๋ยวนะหม่อมแม่ไม่ต้องเป็นห่วงคือแม่ก็มากราวกระหม่อมจะดูแลเจ้าชายทั้งสองเป็นอย่างดีจ้ะฉันขอบคุณทองมากเออเจ้าชายไม่ต้องห่วงแก้วคนเราความสามารถอยู่กับตัวไม่ต้องกลัว อันเออ อันแหละเดี๋ยวเจ้ากูก็ไปอ้ากนู้อ้าก็อาจารย์สมโชค สมโชคน้อยสมโชคปานแก้ว อาจารย์จวบก็ได้จวบน้อยจวบวงวิชา อันนี้ จวบวงวิชาเออเป็นคนเดียวเป็นนักแต่งเพลงคนเดียวปั่นเพื่อแค่เล่งภาษาไทยแบบภาษาอังกฤษ แล่งแบบภาษาไทยแบบภาษาอังกฤษเพื่อจะเสียง accent เสียงทางไรควัน เสียงนี้ ไอ้เรื่องแรงภาษาไทยเลยมันดอกพูดได้อะ เสียง accent ทางไรควันนั้นปลวกไม่ได้แกปากแว่งอ๋อ ผมเปรตกัน อาจารย์พี่อาจารย์จวบโรคุยแม่ตายโอ่ง ตึงที่นี้เราไปนี่นุ่มทุรินดักดาวทุรันได้ปะนี่อะไร ผู้ชายหัวกลกได้ปะนี่นี่อาจารย์รุ่มโชคปานแกวันนี้ก็มาอยู่ตรงนี้กันอ่านี่คนมีความสามารถแกคนมีความสามารถคนไม่ยอมแพ้อะไรปรำปรำจนได้เป็นนักแต่งดังได้รับรางวัลนั่นเออใจได้ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่ไหมครับนี่ ไปอยู่ไหมครับเออ เดี๋ยวใจเอ็นไปไม่ยอมลบบ้านปลิ้นเจ้เข้าไปอืม ผมปลิ้นเจ้ เดินนักร้องก็อยู่ดังไง ถ้าพี่ทองทำได้ผมจะลงทุน ยังไงยังไงผมก็ ปลดเปลื้องมาจากตรงนี้แล้วผมก็คือสามัญชนธรรมดาผมก็อยากจะทำอะไรเพื่อเลี้ยงตัวครับอันนี้ไม่ต้องห่วงอันนี้ก็ให้เจ้าชายลงทุนอย่างเดียวอันนักร้องแกอยู่มันมันมันโปรโมทไหนแกโปรโมทไหนเพื่อโปรโมทไหนนี่มึงลองกินเลยสมัยนั้นได้ไหมแกใจยาไม่ใช่พลัดเพ อันเออ แกใจยาไม่ใช่พลัดเพพออยู่ไม่นานเป็นเดือนสิบสองล่องลอยกระทงเดียวได้เห็นไหมประกาศใกล้เทพนี่แก ถึงอะไรก็ไอ้มาม่วงหิมพานต์อะไรก็ตดตาพลเออตดตาพลหิมพานต์ว่าป้าแม่ไม้เข้าโรงแรมว่าอะไรพอเดี๋ยวจะโยเพลงเกี่ยวกับแม่ไม้มาแล้ววะอะไรประกาศค่ายเทพเป็นนี่โปรโมทกันเป็นเดือนเดือนก็ก็ว่างอีดังก็กูหยัดพอกูตั้มเดือนเดียวไอ้ดังเลยกูตั้มวันเดียวดังเลยนี่แป้นโปรโมทเทพกูมึงจำเพื่อเหยียดผมกูเหยียดมากไอ้ลาดว่าอิดเลยป่ะ เอาปนนะเลยเดือนเดียวดังแกตายดังระเบิดอะไรเออ แต่ว่าเจอเลยมีปัญหาเรากูเจออันเออมึงเลยส่งผมกูแกลๆเจียเมื่อส่งผมแกลๆเจียมึงจะต้องตั้งชื่อกูไอ้ไกลๆเจียแก่ๆเจียได้ไม่จำปรูเลยขณะกูตั้งให้ช่วยให้เกิดเจียนะเออเนี่ยตั้งที่เกี่ยวตั้งตั้งตั้งกูให้มึงเจอว่าท่าชนะ อะไรก็ท่าชนะ นักร้องเจ็ดแม่ได้เจอตานะ นั่นมึงว่าเก็บจะยาเวอ ตานะเนี่ยแกว่าปวดแล้ว <laughs> ปันนี้ว่ากูว่าแกอันนี้เจอตาจ้างบางน้ำจืดว่าหยัดแหมม จะเปรตกันว่าป้า เออ มึงต้องร้องให้ได้ทุกแนวมัน เชียงเอกใจมึงร้องได้ไหมเอกใจก็ทำได้เออนั่นแน่ลองแล้วที่มึงปันนี้แต่มึงประกาศแต่มึงประกาศประกาศแบบน้อยประกาศเมื่อนานวัดไอ้แกประกาศเมื่อนานวัดนะเออแต่ว่าต่อไปนี้อะไรโอ้อ๋อพนันเด้อ <coughs> อย่าลืม สำหรับวันที่หนึ่งธันวาคม ท่านจะได้พบกับนักร้องหนุ่มผู้มีน้ำเสียงสดใส ท่านจะได้พบกับสายันสัญญา <laughs> ร้อยกว่าว่าแกทำเหมือนเลย มันเอาร้องได้ พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนึ่งนางยังยังไม่พอนอกจากนั้นท่านยังได้พบกับ เอกชัยศรีวิชัย ฝากน้องคนสวยด้วยเสียงเพลงแต่ ยังยังไม่พอนอกจากนั้นท่านยังจะได้พบกับพระพยอมกัลยาโน เรื่องนี้อาตมาคิดว่าคนเราเกิดมาในโลกนี้นะแบบแหมกูปล่อยลงมาไกลโดยพี่อะไร แม่ทำเสียเพน เอาอย่างนี้ดีกว่านะพี่ทอง ฉันขอฝาก แสงมณีกับแสงทองด้วยก็แล้วกัน ลูกรักของแม่รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีลูกนะ ครับเสด็จแม่ แต่งั้นเดี๋ยวจะเรากระหม่อมนายทองอะไรก็กราบทูลลาเสด็จเสด็จแม่ ขอให้จงโชคดีทั้งสี่คน ลูกรักของแม่ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีเลยลูกนะ แต่อย่างนั้นในโอกาสนี้ ลูกทั้งสองขอกราบทูลลาเสด็จพ่อและเสด็จแม่ กราบลาไปจนกว่าเสด็จพ่อจะสำนึกได้ ตราบใดเสด็จพ่อไม่สำนึกลูกจงพ่อไม่ขอกลับมา ขอให้เสด็จแม่จงรักษาพระวรกายด้วยโชคดีลูกนะ ว่าตั้งใจแล้วหรือว่าไปจากวัง แล้วเลย ว่าตั้งใจไปจากวังแล้วเราจะไม่กลับมา ว่าหมดคุณค่าหมดความหมาย อยู่ไปกับอายนะ จำจากไกลแล้วนี่ไปจากวังจิตกังวล ว่าคิดถึงจนละนี้ แล้วนี่ที่มา นี่จากวังและตั้งใจไปตามทางออกจากกากลางหน้าเจ้าใจ แล้วเพราะนิยายมันยังยาว ว่าจากกากลางหน้าเจ้าใจ และเพราะนิยายมันยังยาว ท่านผู้ชมที่รัก ในที่สุดเจ้าชายแสงมณีและเจ้าชายแสงทอง พร้อมด้วยนายสีแก้วและนายยอดทอง ก็ตั้งใจที่จะเดินทาง เพื่อที่จะหลบหนี ต่อเสียงซุบซิบนินทา หนีเพื่อประท้วง พระเจ้าทินวงศ์ เจ้าชายทั้งสอง จะไปตกระกำลำบากอยู่ที่ไหน ท่านผู้ชมครับผมยังให้ความ กระจ่างแจ้งกับท่านผู้ชมในขณะนี้ไม่ได้ ท่านผู้ชมครับจากนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่ปฏิบัติธรรมในวันนี้ ท่านอาจารย์ ได้เรียกลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ซึ่งมีชื่อว่านายนิพนธ์ นายเปียกและนายภูลแก้ว วันนี้ท่านอาจารย์ท่านจะมีอะไรมา วิสัชนาตรงนี้ติดตามมาเอาความเข้าใจต่อมาครับพี่น้อง